อาฏานาฏิยปริตร ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้มีตาทิพย์ผู้มีพระสิริมงคล ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวงทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้ชำระกิเลสสิ้นแล้วผู้มีตบะ ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทพุทธเจ้าผู้ย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าผู้ลอยบาปแล้วผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธเจ้าผู้เป็นสิริแห่งศากยบุตร พระพุทธเจ้าพระองค์ใดได้แสดงแล้วซึ่งธรรมนี้เพื่อบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อันหนึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดในโลกผู้ดับกิเลสได้แล้วรู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไม่กล่าวร้ายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้านอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้เป็นพระโคดมผู้ทรงเกื้อกูลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และข้อปฏิบัติเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ซึ่งได้อุบัติแล้วคือพระตัณหังกรผู้กล้าหาญ พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ พระสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลก พระทีปังกรผู้มีปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกณฑัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมาณะผู้มีพระหทัยงาม พระเรวตะผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมทัสสีผู้สูงสุดในหมู่ชน พระปทุมะผู้ทำโลกให้สว่าง พระนารทะผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปทุมมุตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสีผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะ ผู้ประเสริฐกว่าจอมปราชญ์ทั้งหลาย พระปุสสะ ผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระวิปัสสี ผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิกขี ผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภู ผู้ประทานความสุข พระกกุสันทะ ผู้นำสัตว์ออกจากเครื่องกันดาร คือกิเลส พระโกนาคมนะ ผู้หักเสียซึ่งข้าศึก คือกิเลส พระกัสสปะ ผู้สมบูรณ์ด้วยพระสิริ พระโคตมะ ผู้ประเสริฐกว่าหมู่สักยราช พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดี เหล่าอื่นก็ดี มีจำนวนหลายร้อยโกฏ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประกอบด้วยกำลังญาณสิบประการ ประกอบด้วยญาณแห่งความแกล้วกล้า พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ตรัสรู้ประเสริฐ เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งฐานะอันสูงสุด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นทรงบรรลือสีหนาทปราศจากความสะทกสะท้านในท่ามกลางบริษัททั้งหลาย ทรงแสดงธรรมจักรอันประเสริฐ อันใครๆในโลกไม่สามารถกล่าวคัดค้านได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นผู้นำ ทรงประกอบไปด้วยพุทธธรรมสิบแปดประการ และทรงประกอบไปด้วยพระลักษณะสามสิบสองประการ เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งอนุพยัญชนะแปดสิบ หมายถึงส่วนย่อยจากพระลักษณะสามสิบสองประการ ทรงมีพระรัศมีอันงามด้วยพระรัศมีอันมีมณฑลข้างละวา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นล้วนเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนเป็นพระสัพพัญญู ล้วนเป็นพระขีณาสพผู้ชนะ มีพระรัศมีมาก มีพระเดชมาก มีพระปัญญามาก มีพระกำลังมาก มีพระกรุณามาก เป็นนักปราชญ์ นำสุขมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นเกาะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ต้านทาน และเป็นที่เร้นของสัตว์ เป็นคติ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่ยินดีมาก เป็นที่ระลึก และทรงแสวงหาผลประโยชน์เพื่อมนุษย์โลกกับเทวโลก พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นเบื้องหน้าของสัตว์ ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงเกล้า และขอวันทาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เป็นบุรุษอันสูงสุด ผู้เป็นพระตถาคต ด้วยวาจาและใจทีเดียว ในที่นอนด้วย ในที่นั่งด้วย ในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วย ด้วยคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้า ผู้กระทำความระงับ จงรักษาข้าพเจ้าด้วยความสุขในกาลทุกเมื่อ ข้าพเจ้าผู้อันคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้นทรงรักษาแล้วจงเป็นผู้ระงับ พ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง จงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วย ด้วยสัจจะ ด้วยศีล ด้วยกำลังแห่งขันติ และเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น แม้คุณธรรมเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข คนธรรพ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศบุรพา แม้คนธรรพ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศทักษิณ แม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศปัจฉิม แม้นาคเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศอุดร แม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ท้าวธตรัฐอยู่ประจำทิศบุรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจฉิม ท้าวเวสสุวรรณอยู่ประจำทิศอุดร มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นเป็นผู้รักษาโลก แม้มหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก ซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดี สถิตอยู่ที่ภาคพื้นดินก็ดี แม้เทวดาและนาคเหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข